เงาแล้วครับ เงาแล้วครับ พอได้ไหม พอได้ไหม โอ้โหจะเงาไปถึงไหนครับช่าง ช่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะเนี่ย จริงไหมช่าง
ครับ
ไม่เงาไม่เลิกใช่ไหม
ครับ
สุดยอดอ่ะ โอ้แม่งขัดอยู่สามชั่วโมงไม่ยอมถอดมือเลยอ่ะ เงาไหมครับพี่น้องลองดูนะ อู่เดอะซัน จัดสรรงานดี ฝีมือเด่น เห็นความเงา เราช่วยท่านได้ จากใจนายช่างใช่ไหมช่างที่ไหนขอหน้าดูหน้าช่างหน่อยดิ
ครับ
ช่างช่างอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บางแสนครับ
กำแพงแสนอู่อะไรครับ
เดอะซันครับ
ชัดเจน
ครับ
ขัดเงาไหม
เงาครับ
หมดแรงยัง
หมดแล้วครับ ทั้งวันแล้วครับ
<laughs> ทั้งวันโอเคมึงเตรียมตัวพักได้ <laughs> นี่นะครับเตรียมงานก่อนออกนะฮะ หัวลากฮีโน่พร้อมหางโลเบสสีม่วง สามเพาแท่นเตี้ยของอู่เดอะซันนะครับ ขัดกันจนกระทั่ง จะเห็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ งานดีงานไว ใส่ใจทุกขั้นตอน ขอบคุณลูกค้า และเพื่อนๆทุกคนที่ให้โอกาสได้รับใช้นะครับ อู่เดอะซันจริงใจ พร้อมรับใช้ พี่น้องทุกท่าน ขอบคุณครับ